เทรดกราฟหนึ่งนาทีแล้วเจอกราฟปิดเสมอ แก้ไขยังไง กราฟโดดไปมา จะเทรดยังไงให้มีกำไร และไม่เจอกราฟเสมออีกต่อไป โอเคครับก็กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับมิสเตอร์จีฮะ และนี่คือช่องของ Easy Trade ครับ ช่องที่จะมาพาเพื่อนเนี่ยทำกำไรในตลาด Binary Option ได้แบบง่ายๆ easy easy หมดเลยนะครับ มีเพื่อนๆนะครับผมหลายๆคนนะฮะสอบถามผมเข้ามาว่าพี่ครับพี่ครับพี่จะทำกำไรยังไงในเมื่อกราฟหนึ่งนาทีเนี่ยมันค่อนข้างปิดเสมอบ่อยเลยนะครับและเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาเพื่อนไปดูฮะว่าหากคุณเทรดที่กราฟหนึ่งนาทีในช่วงเดือนนี้คุณจะเจออะไรกันบ้างนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันตรงนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในทุกๆช่องทางของ Easy Trade ไว้ให้ผมหน่อยนะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า TikTok ครับ โดยเฉพาะ Facebook ของ Easy Trade ครับ ผมได้มีการอัปเดตคลิปสั้นคลิปยาวครับ รวมไปถึงภาพออเดอร์ต่างๆ ที่ผมใช้เทรดในรายวันนะฮะ เพื่อนๆสามารถแวะเวียนกันเข้าไปดูก่อนได้ครับ ว่าสามารถเทรดยังไงได้บ้างนะ และออเดอร์ไหนที่ผมแพ้ออเดอร์ไหนที่ผมชนะเนี่ย เพื่อนๆจะได้เอาไปลองดูเปรียบเทียบในตลาดจริงครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆเจอกราฟแบบนั้นเนี่ย บางทีนะครับกราฟก็อาจจะวิ่งไปเหมือนกับเทคนิคของผมก็ได้นะเพื่อนๆก็สามารถลองกันเข้าไปดูกันก่อนนะฝากกันไว้ด้วยครับ อย่างแรกนะครับผมหากเพื่อนๆครับเลือกที่จะเทรดตลาด หนึ่ง นาทีใน Binary Option เดือนนี้นะครับสิ่งที่คุณจะต้องเจอแน่ๆเลยนะครับซูมเข้ามาเนี่ยคุณจะอาจจะเจอกราฟปิดเสมอแบบนี้ครับเห็นไหมในจุดที่หนึ่งครับจุดที่สองฮะอันนี้คือการปิดเสมอแบบไม่ได้เกี่ยวกับเทคนิคเลยนะถึงแม้ว่ากราฟเนี่ยจะมีหลายแท่งเทียนนะครับแต่ถ้าเราซูมมาดูดีๆเนี่ยคุณจะเจอกราฟปิดเสมอแน่นอนครับใน time frame หนึ่งนาทีนะและไม่ได้เจอแค่คู่เงินเดียวนะครับอันนี้คือ อี ยู นะผมจะลองไปดู อี เจ ด้วยฮะอ่ะเห็นไหมทุกคนถึงจะไม่เจอกราฟปิดเสมอเนี่ยก็อาจจะเจอกราฟปิดกระโดดหรือกราฟที่มันปิดโดดลงมาหยงๆแบบนี้ทุกคนเห็นปะปิดแดงจริงครับแต่ปิดแดงแบบโดดลงอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วเทคนิคที่เราจะเอามาแก้การเทรดหนึ่งนาทีแล้วปิดเสมอหรือปิดกระโดดแบบนี้เนี่ยคือห้ามเล่นหนึ่งนาทีครับไปเทรดที่ห้านาทีแทนนะและถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยลองเปิดกราฟไปที่ time frame ห้านาทีครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าปิดเป็นไส้เทียนค่อนข้างยาวนะฮะแต่กราฟนะครับปิดมีสีทั้งหมดเลยนะเห็นไหมนี่ก็มีสีทั้งหมดเลยเนี่ยเราเลื่อนกลับมาเนี่ยแทบจะไม่เจอกราฟปิดเสมอเลยก็คือไม่เจอเลยอันนี้เจอแท่งหนึ่งนะครับ เจอแท่งหนึ่งนะ เห็นไหมอ่านี้เจออีกแท่งหนึ่งแต่ก็คือนานๆเจอทีทุกคนนึกออกปะนานๆเจอทีนะกลับไปดูที่ อี ยู ครับอันนี้ก็ห้านาทีฮะมีสีทั้งหมดเลยนะฮะอันนี้คือการเปิดให้ดูแบบเรียลไทม์เลยนะอ่ะอันนี้มีอีกหนึ่งแท่ง ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เทคนิคที่ หนึ่ง ก็คือเปลี่ยนไปเทรดที่ ห้า นาทีครับ ดังนั้นเนี่ยหากเราจะเทรดที่ ห้า นาที เราจะมี indicator ตัวไหนล่ะ ที่จะมาคอยช่วยให้เราเทรดใน ห้า นาทีได้ครับ Sigzy Signal ครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยนะว่ามีโปรโมชั่นนะครับ หากเพื่อนๆเนี่ยเช่า หนึ่ง เดือนนะครับ จากปกติเนี่ยคุณจะได้แค่สัญญาณ Sigzy Signal ห้า นาทีปกตินะครับ ณ ตอนนี้นะครับคุณจะได้ถึง สอง ตัวครับ นั่นก็คือ Sigzy Classic นะครับตัวนี้นะ กับอีกอันหนึ่งก็คือ Sigzy Hunter นะฮะผู้ล่ากราฟนะครับ เปิดมาทั้ง สอง ตัวนี้เนี่ยมี หก จอทั้ง สอง ตัวเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้าตัวสัญญาณ Sigzy Signal ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ ห้า นาทีครับ แล้วเวลาเราเทรดเนี่ยเราก็ค่อยๆเทรดไปทีละ ห้า นาที ห้า นาที ห้า นาทีนะ มันก็จะมีโอกาสทำกำไรได้มากกว่าการเทรด หนึ่ง นาที ที่สำคัญหมดปัญหาเรื่องการปิดเสมอไปได้เลย เดี๋ยวผมจะลองพาเพื่อนไปลองทำกำไรดูดีกว่าครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูในออเดอร์แรกกันเลยนะครับ อย่างที่เราบอกนะเราจะเทรดที่ time frame ห้า นาทีนะ สัญญาณด้านบนนี้ก็จะเป็นสัญญาณตัวคลาสสิกนะครับ ส่วนสัญญาณด้านล่างนี้ก็จะเป็นสัญญาณตัว Hunter นะ ผมจะเข้าออเดอร์พร้อมกันเลยนะครับทุกคนนะ ก็เปิดมา สอง กราฟนะครับ ตัวคลาสสิกเนี่ยผมจะเข้าอยู่ที่คู่เงินของ จี ยู นะครับ ก็มันบอกให้เราเปิด buy นะ กับอีกอันนึงครับตัว Hunter เนี่ยผมก็จะเข้าไปที่คู่เงินของ อี ยู มันบอกให้เราเปิดออเดอร์ sell นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราตั้งเป็น ห้า นาทีทั้งคู่นะฮะ ตั้งเวลานะครับตอนนี้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ ยี่สิบ นาทีนะ ออเดอร์แต่ละออเดอร์ผมจะใส่ไปที่ออเดอร์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่ากราฟเนี่ยจะเป็นไปตามที่ผมคาดการณ์หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับแบบนี้เนี่ยดูเหมือนว่าคู่หนึ่งเนี่ยเราจะชนะนะครับแต่ไอ้คู่ จี ยู เนี่ยมันจะมีไม้ที่สามนะครับเพราะฉะนั้นผมจะต้องเปิด new trade ขึ้นมานะครับแล้วก็ตั้งเวลาไปอีก ห้า นาทีถัดไปนะพร้อมกับใส่จำนวนเงินนะฮะอย่างน้อยๆคูณ สอง ลงไปนะครับผมก็จะใส่จำนวนเงินตรงนี้เนี่ยไปที่ สองพันสองร้อย บาทแล้วกันนะฮะกลางๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเปิด buy ซ้ำเลยนะฮะสาม สอง หนึ่ง อ่าเห็นไหมผมก็จะเปิดออเดอร์เนี่ยตามลูกศรตรงนี้เลยนะครับ win มาออเดอร์หนึ่งครับบวกมาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับส่วนอีกออเดอร์หนึ่งนะฮะได้มีการทบเงินเพิ่มมานะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าออเดอร์นี้เนี่ยกราฟจะเป็นไปตามที่เราคาดการณ์หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับในออเดอร์นี้เนี่ยมันแพ้ไปนะฮะก็ทำให้เรานะครับตอนนี้นะได้มีอาการติดลบนะครับอยู่ประมาณสัก สองพัน กว่าบาทนะก็โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาเทรดทำกำไรกันต่อนะฮะโดยเราใช้สัญญาณเหมือนเดิมนี่แหละและเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่ามันจะสามารถทำกำไรยังไงได้บ้างนะเฮ้ยโอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยไปเลยแล้วกันนะไปที่คู่เงินของ อี เจ นะครับซึ่ง อี เจ ตรงนี้เนี่ยมันบอกว่าแท่งนี้เนี่ยควรจะปิดเป็นสีแดงนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้มันเขียวอยู่ก็จะใส่เพิ่มไปเลยแล้วกันนะผมขอใส่ออเดอร์นี้ แปดพัน บาทเลยแล้วกันนะครับตั้งเวลาเป็น ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเพราะว่าออเดอร์นี้เนี่ยเป็นไม้สุดท้ายแล้วไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทบเงินต่อแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่า อี เจ คู่นี้เนี่ยที่มันบอกให้เรากดลงเนี่ยจะสามารถทำกำไรได้หรือเปล่าเนาะ โอเคนะครับผมก็บวกมาในออเดอร์นี้ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาทนะครับทำให้ตอนนี้ครับจากที่เราติดลบเนี่ยกลายเป็นว่าเรามีกำไรทันทีเลยนะกำไรทั้งหมดอยู่ที่ประมาณสัก สี่พันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะครับก็สวยงามมากๆเนี่ยฮะและถ้าเกิดเพื่อนๆครับอยากลองใช้สัญญาณเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้ามาใช้ฟรีพร้อมกับผมได้ในไลฟ์นะครับเดี๋ยวผมจะมีการไลฟ์เทรดสดให้เพื่อนๆดูนะครับในทุกๆวันอังคารและวันพุธเวลา ห้าโมงเย็นนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดลองเอาไปทำกำไรจริงกันแล้วเนี่ยคิดว่าดีคิดว่าใช่นะครับก็สามารถเช่าซื้อไปใช้เองได้นะครับอยู่ที่เดือนละ สามพันสองร้อย บาทนะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับก็คือซื้อ หนึ่ง ได้ถึง สอง ครับได้ทั้งตัวคลาสสิกได้ทั้งตัว Hunter นะฮะเอาไปใช้ทำกำไรกันแบบง่ายๆเลยนะครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ชื่นชอบครับอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่ม Easy Trade เนี่ยก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยใน อี พี นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ Easy Trade ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย